เอาพี่ชอตพี่จะพูดถึงโปรเจกต์นี้ครับ Changing Original เป็นยังไงบ้าง ที่ไปที่มา การเรา
ก็สำหรับ Pit Babe สองเนาะ Pit Babe สองค่ะ ก็มาแบบไม่ได้ตั้งตัว เป็นความลับมาก ปิดกันสุดฤทธิ์ ไม่แบบระแคะระคาย
เราต้องทำให้สมกับฉายาค่ายแก้วมังกร
ใครหลุดไปตาย อย่างที่เมื่อกี้เล่าบนเวทีนะคะ ก็คือไม่ได้มีความตั้งใจใดๆเลยในการทำ Pit Babe สอง จบแล้วก็จบกัน ก็กำลังเริ่มทำงานเรื่องใหม่กัน แต่บังเอิญมีวันหนึ่งไปนั่งคุยกันกับนักเขียนค่ะ อลิตบิทเป็นนักเขียนเรื่องนี้เรื่อง Pit Babe แล้วก็พวกเรานี่แหละ แล้วก็ไปนั่งคุยกันแล้วเราก็ คือตอนนี้เราเราสนิทกับตัวละครเนาะ เราสนิทกับเบฟกับชาลีกับเอ่อปิงพี่อะไรทุกคนเราเรารู้สึกเขาเขาเราเรารู้จักเขาดี
ลันเจฟเฟ
มันก็เลยเกิดคำถามขึ้นมาหนึ่งว่า เออ เราก็อยากรู้นะว่าเขาไปไหนกันต่อคนพวกเนี้ย ความรักของเบฟกับชาลีจะเป็นยังไงต่อไป ตอนแรกเขาเจอกันใน Pit Babe หนึ่งเจอกันมีความสัมพันธ์กัน แล้วตอนจบก็เหมือน happy ending แต่มัน happy ending จริงๆหรอ แล้วพอเขาต้องมา ใช้ชีวิตแบบอยู่ด้วยกันมันจะเกิดอะไรขึ้นไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรืออารันกับเจฟ อารันก็น่าจะเสียอู่ซ่อมรถให้ เจฟไปอะไรเงี้ยดูจากอาการแล้ว แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า แล้ว แล้วมันจะไปรอดไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือมันก็คุยกันอย่างเงี้ยแหละ โทนี่ทำไมโทนี่ตายง่ายจังวะอะไรอย่างเงี้ยคุยกันหลายอย่างแล้วมันก็ ช่วยกันคิด เออถ้าเป็นอย่างนี้นะ ถ้าเป็นอย่างนี้นะอุ้ยสนุกกันใหญ่เลยค่ะงั้นเรามาทำชีวิต Pit Babe สองกันเถอะ
จริงๆ feedback ไหมคะแฟนๆก็ดีใจที่แบบ
นั่นแหละคือที่มา
Pit Babe สองกลับมาอีกครั้ง
เดาว่าคิดอยู่แล้วค่ะว่าดีใจเพราะว่าการเรียกร้องอะไรแบบนี้เราก็ได้ยินมาโดยตลอด เขาก็อยากให้มีมาโดยตลอดเพียงแต่ว่าตอนนั้นเราก็คือ no แบบไม่เอาหรอกไม่ทำหรอกอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเราก็มั่นใจว่าพอเราตัดสินใจว่าจะทำอ่ะคนที่ดีใจที่สุดก็คงเป็นแฟนคลับของ Pit Babe แหละ ที่เขาก็ยังแบบติดอยู่กับบรรดาตัวละครแต่ละตัว
คือพี่ฉอดพี่ฉอดคือเรื่องนี้ได้นักเขียนคนเดิมมาเขียนดำเนินเรื่องต่อ
ไอ้ยังคนเดิมค่ะไอ้ยังคนเดิมค่ะ
ตอนที่ตัดสินใจจะทำมันมีความลังเลอยู่ในตัวเองบ้างไหมว่าทำหรือไม่ทำดีหรือว่าตัดสินใจทำไปเลย
อย่างที่พี่บอกค่ะว่ามันไม่ได้เกิดจากการที่เราคิดว่าเราจะทำก่อน แต่มันเกิดจากการคุยกันแล้วมันสนุกจังเลย มันก็เลยไม่ได้ต้องไปคิดทบทวนอะไรเพราะว่า เฮ้ยมันสนุกมากเลยอย่างเงี้ยค่ะ มันจะคล้ายๆอารมณ์ตอนที่เราอ่าน Pit Babe หนึ่งครั้งแรกแล้วรู้สึกว่าเรื่องนี้สนุกมากเลยแล้วเราก็ไม่ไม่รีรอเลยในการที่จะทำมันอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าเราเตรียมลบอาถรรพ์
อย่างการพัฒนาตัวละครเนี่ยมันปล่อยให้นักเขียนเป็นคนทำดำเนินการต่อหรือว่าทางเชสจะมีส่วนเข้าไปเกี่ยวข้องด้วย
คุยกันค่ะคุยกัน คือจริงๆ <coughs> ขออภัยค่ะ
เอาเลยเอาเลย
คือจริงๆแล้วเนี่ยคุยกัน แต่ว่าคนที่จะทำหน้าที่ ก็คือนักเขียนเขาต้องไปจัดการต่อ ตอนนี้หน้าที่ของพี่หมดละรอให้เขาเขียนให้เสร็จแล้วก็เดี๋ยวก็เป็นเรื่องการทำบทต่อค่ะ
แต่เรามี request อะไรเพิ่มเติมไหมคะ
เป็นเรื่องคุยกันมากกว่าค่ะ คุยกันสนุกสนุกซึ่งพี่ก็ต้องให้เกียรตินักเขียนเนาะใดๆที่เป็นความคิดเห็นของพวกเราเอออยากนู่นนี่เออหรืออย่างนั้นดีอะไรอย่างเงี้ยก็เสนอไปหมดเลยแต่ว่า
สุดท้าย
สุดท้ายนักเขียนเขาเป็นเจ้าของ
คุณโทนี่จะกลับมาเลยใช่ไหม คุณโทนี่จะกลับมาเลยใช่ไหมเป็นเรื่องนี้
อะไรนะคะ
ไม่พูดดีกว่า
เออตัวอย่างที่เห็น
วิญญาณมั้ง
มันอาจจะหลอกก็ได้เนาะ
ในฝันไงในฝันนี่
แสดงว่าเราไม่กลัวอาถรรพ์เลขสองเลย
ไม่กลัวค่ะเพราะว่าสนุกแน่
เอ้ย
อืม
เริ่มเลยฉากแรก
ทีนี้ความได้พี่ปีเตอร์ผู้กำกับคนเดิมมากำกับต่ออีก
ครับ
ค่ะ
ในภาคนี้
ทีมทีมงานเดิมหมดเลยค่ะ
อ่าฮะ
ค่ะ
ทีนี้ความเข้มข้นจากคนที่คาดหวังจากภาคที่แล้วมาพอภาคนี้เชฟจะใส่เต็มขนาดไหน
อืม
เราก็ใส่เต็มทุกครั้งอะเนาะอ่ะพี่เอสค่ะจับตอบบ้างค่ะทำงานบ้างดิ
เขามาในฐานะนักแสดง
โอ้
พี่มอง
ไอ้พูดอยู่คนเดียว
เขามาในฐานะแสดงเป็นพ่อเขาไม่ได้เป็นผู้บริหาร
พี่มอง เออเมื่อกี้ยืนแถวหลัง <laughs> คืออย่างนี้ครับ เออ พี่ว่า พวกเราทุกๆคนน่ะ ทั้งทีมงานแล้วก็ทีมนักแสดงอ่ะ ได้เรียนรู้ตัวละครทุกตัว หรือเรื่องราวของ Pit Babe ไปแล้ว เราอินกับมัน แล้วคราวนี้เราแค่ลากเส้นต่อ ลาก story ต่อ เพราะพี่เชื่อว่า เราน่าจะทำมันได้ดีกว่าเดิม เหมือนกับเราเคยผ่านมันมาแล้ว เราก็จะรู้จักมันดีพอ
มานักแสดงบ้างแต่ละคนเป็นไงบ้างครับพอรู้ว่า
เอาค่ะเชิญค่ะ
นะ
โปรเจกต์นี้กลับมาอีกรอบหนึ่ง
อ่ะ Pit Babe ก็ต้องเบฟก่อนเลย
ก็
ไปละ
ก็รู้สึกตื่นเต้นตื่นเต้น
<laughs> ไปละ
ตอนแรกก็ไม่คิดว่าพี่ชอตเขาจะทำจริงๆ
ทำงานกัน
เพราะว่า คือเรื่องราวมันก็จบไปจบไปแล้ว ทุกคนเวตายโทนี่ตายแล้วก็เบฟกับชาลีก็มีความสุขแล้ว ผมก็ไม่รู้ว่าเรื่องราวมันจะเป็นยังไง แล้วพอพี่ชอตมาบอกว่าจะทำซีซั่นสองเนี่ยพวกเราก็ ช็อกไปอยู่ แล้วก็มานั่งเดากันว่าเออเขาจะโฟกัสในเรื่องไหนอะไรเงี้ยครับ
ช็อก อืม
อ้าวพี่หนุ่ม โอเคอ่ะแล้วคนอื่นล่ะคะเป็นไงบ้างเออ
เนี่ย
อ่ะให้ spoil แต่ละคู่ว่าคู่เรา ไอ้ภาคสองจะไปสุดแค่ไหนแป๊บนึงใส่รับเอาเอาคู่เราก่อนอ่ะ
เอา ไม่เอาตรงๆนะ
ผม
คู่เราเนี่ยรู้อยู่ประมาณสองประโยค
อ่ะ
ว่า
เพราะว่าเราพูดไปแค่นั้น
อ่ะอยากรู้ประโยคนั้น
อ่า
ป๊าป๊ามามา
ป๊าป๊ามามาแค่นั้น
เอ้ยอันนี้ฉันสงสัยเอ้ยไม่ใช่สงสัยคนอื่นแล้วกันสงสัย
อ่า
อ้าวสวาย
ไม่ใช่เขาใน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 ที่เราเห็นตัวอย่างเนี้ยมา
งานแก้ว แป้ง
ครับ
ม้าถอดอยู่คนเดียวมาม้าไม่เห็นถอดเลย
เออเป็นทับ
ที่จริงตอนแรกอ่ะ
มันมียาวกว่านี้นะ
ที่จริงตอนแรกใน teaser มันยาวกว่านี้ แต่มันน่าจะแบบ เก็บไว้อ่ะให้ทุกคนต้องแบบเซอร์ไพรส์อ่ะเอ
เออ เออ
เอาแล้วเอาแล้ว
อ
แต่รับประกันว่ามีแน่นอน
แสดงว่าภาคสองเราถอดแน่
โอ้โห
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 เอาเราเราเราไปแบบ
ค่อนข้างนะเรา
ไปดูถอดในสิงสาแล้วมาต่อกันนะ
อากาศมันร้อนไม่ต้องถอดนะคะภาคสอง
อ๋อ
อ่าแล้วใส่รับจะจะไม่ใส่อะไรเลยใช่ไหมคู่เรา
ฮะ
อะ
ต้องแล้วล่ะ
อ่ะเป็นไงบ้างคู่เราให้ spoil คู่เราว่ามันจะเป็น continue ยังไง
โห
ก็
ไม่รู้จะออกมาในในที่ทางไหน แต่ว่ามั่นใจว่าลุงอลันเนี่ยน่าจะโดนยึดไปหลายอย่างแล้วเพราะว่าดูจากรถเนี่ยเปลี่ยนไปละ
รถเปลี่ยนไปละโดนเจฟยึดอู่เรียบร้อยแล้ว
ใช่ก็คือคือหลายอย่างพวกเราอะตั้งคำถามกันเองตลอดว่า
ใช่ครับ
แล้วเวจะยังไงโทนี่จะยังไง แล้วคนนู้นคนนี้หายไปไหน
ใช่ครับ
เอออะไรอย่างเงี้ยก็ก็ยังเป็นคำถามที่พวกเราก็ไม่มีคำตอบ
ไม่มีคำตอบ
คำถามคิดว่าคู่เราจะไปยังไงถ้าให้เรา
เป็นคน
อินไว้
ผมว่าน่าจะเป็นเรื่องความสัมพันธ์นะความสัมพันธ์ของตัวละครอย่างอารันกับเจฟว่าจะเป็นไงต่อหลังจากที่แบบอายุของในตัวละครของตัวอารันกับเจฟอะห่างกัน มันจะมี gap ของเรื่องอายุไหม
อืม
ที่ทำให้มีปัญหากันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับก็อยากให้รอติดตามเหมือนกัน
อืม ใช่ครับผม
นี่คือการเดาล้วน
อาจจะแบบซีซั่นสองอาจจะเราอาจจะทะเลาะกัน
ๆเออทะเลาะ
อะไรก็ได้
อะไรหรือเปล่า
อะไรก็เกิดขึ้นได้
เซอร์ไพรส์ซ้อนเซอร์ไพรส์อย่างเงี้ย
ใช่
จริงเจเบฟอาจจะวีนฉ่ำหรืออะไรก็ไม่รู้ด้วยนะ
เออ
งั้นต้องคงเอาชีวิตจริงมาเขียนแล้วล่ะ ค่อนข้างนะเราอ่ะ
อ่ะสองคู่นี้เข้ามาเรา
เอามามา
มามามาเข้ามาเข้ามา
นี่นี่แหละ
เข้ามาครับ เรื่องซีซั่นนี้จะได้พูดไหม
เลยต้องถาม
กาฟิล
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 ยังไงนะครับ
ไม่รู้แล้วแต่คนนี้เขาฝากถาม
กาฟิลฆ่าพ่อ
คู่คู่เราก่อน
เขาบอกว่าเขาบอกอยากให้พ่อตายสงสารลูก
เป็นไงบ้างคู่เรา
ครับ
มันมันต้องมีภาคสองมันคิดไหมว่าถ้าอินไว้คู่เราต่อไปมันจะเป็นยังไงบ้าง
โอ้ยมาไวคู่เรา
ผมก็ก็มองไว้สองทางนะครับเพราะว่าการกลับมาของเคนตะอะไรเงี้ย
อ่า
ตอนเล่นก็เล่นไว้สองแบบเหมือนกัน ว่าจะมาดีหรือมาไม่ดี
อ่า
แต่พออยู่ใน pilot เงี้ย ก็แอบคลุมเครือนิดนึง ซึ่งตัวผมก็ไม่ไม่ไม่ค่อยรู้เหมือนกันว่า <laughs> ดีหรือไม่ดี
อ่า
นะครับก็ต้องรอติดตามชม
อ่า
แล้วแล้วคู่ของเราก็
ครับ
คือเขาไปอยู่ฝั่งดีแล้วไง คือก็ต้องเดาไม่ถูกอีกว่าจะยังไง
อ่าใช่ใช่พอพอเราย้ายคือเราตอนแรกเราเป็นคนดีตั้งแต่แรกอยู่แล้วแหละเราแค่ไปอยู่ทีมร้ายนะครับ ซึ่งตอนนี้เรามาอยู่แก๊งกับ X Hunter แล้วนะครับเราก็ไม่รู้ว่าเราจะไปต่อยังไงกับกับทีมนี้เหมือนกันใช่ครับ
แล้วความสัมพันธ์คู่เราอ่ะ
ความสัมพันธ์คู่เราเอาไงดี
อันนี้ส่วนตัวหรือว่าในซีรีส์
เด็กมันอยู่เป็นความสัมพันธ์คู่เรามันจะไปยังไงบ้างทิศทางอ่ะ
ก็ก็ต้องต้องรอดูกันต่อไปครับ ก็เดี๋ยวเร็วๆนี้แหละ จะได้รู้กัน ก็อาจจะเอาอาจจะออกมาดีก็ได้อะถ้าเดาๆถ้าเดาๆนะครับ
ดำกับขาวมาก็เป็นเทา
เทา
ใช่ครับก็ผสมกันไปเลย
เออโอ้ผสมไปเลย
ๆคู่เรา
คู่
ถ้าให้อินพไว้คู่เราว่าจะเป็นยังไงในเพราะบทมันยังไม่มาเราอินพไว้ไม่ได้
ครับ
ลองลองลอง improvise
อืมผมจริงๆจริงๆตอนแรกไม่ได้คิดอะไรแต่ว่าพอเห็นใน pilot ผมผมมีความหวังนะ
อ๋อความหวัง
ผมพอมีความหวังนะ
ที่ที่ที่ถือสองช่อนั้นรอเขา
เหมือนแบบจังหวะจังหวะที่สบตามันอาจจะเป็นจังหวะตกหลุมรักหรือเปล่านี่ไม่รู้
เฮ้ยมาเป็นเนื้อเลยอ่ะ
ก็คิดว่าถ้าถ้าให้เดาก็อาจจะมีแบบ เป็นเพื่อนรักกันอาจจะแบบมีเพื่อนเล่นไม่เล่นเพื่อนหรือเปล่าวันนี้
เหมือนเดิมเหรอ
แบบแบบว่าอาจจะแบบลึกซึ้งขึ้นหรือเปล่า
แบบเหมือนเดิม ก็ส่วนตัวโซนิกก็คือกลับมาจาก ส่วนตัวโซนิกก็คือกลับมาจากประเทศนอกแล้วอะ
ประเทศนอก
ประเทศนอกประเทศ
ประเทศ
คนบ้านไหนนี่ประเทศนอกก็ต่างจากต่างประเทศแล้วอะจะเป็นแค่แบบเพื่อนเล่นไปเล่นเพื่อนแค่นั้นหรอซีซั่นสองอะ
อันนี้อันนี้เรียกเรียกร้องเรียกร้องหรือว่าอะไร
ไม่เล่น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 
ไม่เล่นแล้วไม่เล่น
เขาเล่นมั้ย
ก็ลองดู
ผมว่ามีว่ะผมว่ามีผมว่ามี
ถ้าเขาให้เล่นให้ลองดูเราเขาท้าทายเราไหวไหม
ได้หมด
โอเคไป
ปิง เออนะแต่เราไปแล้วนะในในภาคแรกเราไปแล้วนะ
เราไปแล้วแต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะกลับมายังไง อาจจะอาจจะมาเป็นแบบ
ภาคนี้จะมายังไง
ไม่รู้ว่าจะมาเป็นแบบเวไม่ใช่เหยื่อของแกอีกต่อไปอะไรเงี้ย
ภาคแรกเราก็มีความร้ายแฝงอยู่เยอะเหมือนกัน
อุ้ยเราก็ไม่ร้ายนะ
ดูหน้าเพื่อนด้วยจริงๆถ้าให้คู่เราอินพไว้ต่อมันจะเป็นยังไงบ้างในภาคสองใน part ใน part ของ part คู่เรา
ครับคือคือถ้าสมมติว่าให้ผม improvise ถ้าพี่เวกลับมาเสียเสียพีก็คงดีใจนะครับ แต่อาจจะมีการแบบสลับโพหรือเปล่าเป็นแบบเป็นพีทอลันพีทเบฟอะไรอย่างเงี้ย
เสีย
ไม่ได้เหรอ
อันนั้นไม่ได้สลับอันนั้นเปลี่ยน
หรือว่าเป็นอาจจะเป็นเรื่องของการที่แบบคุณพีทอาจจะทนไม่ไหวก็เลยเดินไปขุดศพเวขึ้นมาอะไรอย่างงี้เออนั่นแหละไปเรื่อย
เป็นนางผีเรื่องเมื่อกี้ก็คือ
เรื่องเมื่อกี้เลยนะ
แล้วก็ไปต่อที่สิงสา
และหนึ่งในเจ็ดศพก็คืออันนี้
อันนี้ก็ต้องเอ่อวอนทางนักเขียนช่วยเขียนให้สมหวังด้วยนะ
ไปกับเขา
ไปกับเขาไปอยู่ใน
ตามตาม
ไปกับเขา
อ๋อ แล้วก็สมหวังเลยอ่ะก็เป็นไปได้
ไปด้วยอ่ะ
ช็อตเลยผม
เดี๋ยวมาดูกันเนาะว่าจะยังไง
อ่าก็ฝากติดตาม
ดีกับป๊อปอ่ะ
ถ้าของผมผมมีเวของผมแล้ว
ยังยังเป็นคนดีไหมกลับมาเป็นคนดีไหมเราอ่ะ
ไม่มีไม่เป็นคนดีด้วย
เอาไม่เป็นคนดีด้วยยังเหมือน
นี่จะไปนั่งเขียนกรแล้วก็พายเรือ
คนละเรื่องคนละเรื่อง
คนละเรื่อง
คนละเรื่องแล้ว
ไม่ก็ถ้าดูจากใน pilot ก็น่าจะก็คงยังเป็นวินเนอร์ตัวจี๊ดเหมือนเดิมก็คงซ่าเหมือนเดิมนี่แหละครับ ไม่เจอสีขาวเจอแต่สีดำ
ใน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 ตัวดีเนี่ยลีคิดว่าน่าจะเป็นจิ๊กโก๋จิ๊กโก๋ใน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 คุกมากกว่า เพราะว่าเหมือนกับไปหาเรื่องเขาไปแย่งเอ่อบุหรี่อะไรเขาเนี่ยรู้สึกว่ามันมันแบบมันเกินไปอ่ะแล้วก็เรารู้สึกว่าอ่ะเขาน่าจะตีความว่าดีน่าจะเป็นตัวร้ายไปเลยทั้งสอง
อย่างคู่ของเรานี่อยากให้นักเขียนพัฒนาตัวละครเป็นยังไง
อยากให้อะไรนะครับ
พัฒนาตัวละครของเราเป็นยังไง
โอ้ย
น่าสนใจน่าสนใจ
ต้องมีใครตายกันไปข้างนึงอะ เป็นเราไปเวชิกเลยเป็นแบบตีกันรักกันจนตาย
อ่ะพร้อมแล้วทีนี้ฝาก
ฝาก
ปีนี้จะได้ดูอีกไหมไม่ได้ดูอ่ะพูว่าเวมาได้มาฝาก
ครับผม
ครับ ยังไงก็ฝาก Pit Babe สอง ด้วยนะครับอ่าเราจะมาตอนไหนเนี่ยเรายังพูดไม่ได้เพราะเราก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่
แต่ที่เราพูดได้นะครับ
on time
on ที่ช่องวัน สามสิบเอ็ด ครับ เวลาสี่ทุ่มสิบห้านาทีครับ
ทุกวันศุกร์ครับ
ทุกวันศุกร์ทุกวันศุกร์อ่า
ครับ
ฝากติดตามด้วยครับ สนุกแน่นอน เพราะว่ามีพวกเรามารวมกัน สิบสอง คนยังไงก็ต้องสนุก
อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง
อยู่แล้ว
การันตีทูการันเตอร์
แต่ครั้งนี้จะเป็นยังไงก็งงอยู่เหมือนกัน เพราะว่าคุณคุณเนี่ยเราไปฝังมาแล้ว แต่คุณโทนี่เนี่ยเรายังไม่ได้ฝังไง ก็อาจจะเป็นไปได้ก็อาจจะเป็นไปได้นั่นแหละครับ รอติดตามดูนะครับ
เทปสองครับ
ครับ ขอบคุณครับ